ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับโทเค็นหรือว่าสอนหาโทเค็นนะครับน้องๆเพื่อไปแลก skin ปืน เอ เค ที่อัพเลเวลได้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้นะครับได้อัปเดตกิจกรรมตัวนี้เข้ามานะครับเนาะให้หาโทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อไปแลก skin ปืนนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนหานะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับรับจากไหนหายังไงนะครับเนาะถึงจะได้นั่นเองนะครับน้องๆเออเพราะว่าสายฟรีหลายๆคนนะครับก็คงอยากรู้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่มีคำตอบแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่าหายังไงถึงจะได้โทเค็นตัวนี้มานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะให้น้องๆคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆเราก็พร้อมเหตุผลนะครับเนาะทำไมถึงอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็ในเร็วๆนี้นะครับพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากพี่นั่นเองนะครับเนาะหรือว่าเพชรนะครับจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนก็ขอเพชรจากพี่มานะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ทำตามกติกาด้วยนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราก็กลับมาคอมเมนต์นะครับว่ากดไลค์กดแชร์แล้วเราก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับเนาะเราก็พี่จะสุ่มคอมเมนต์แจกเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่ขอสักสามร้อยไลค์ละกันนะครับเนาะปุ่มไลค์ปุ่มแชร์นะครับอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับน้องๆเราก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่เพิ่งเข้ามาติดตามนั่นเองนะครับน้องๆมามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปเข้ากิจกรรม เอ เค นะครับเนาะพี่ขอรายงานกิจกรรมสายฟรีตรงนี้ก่อนนะครับน้องๆก็คือสำหรับสายฟรีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรกลย่ออยากได้บัตรเพชรบัตรปืนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็มีบัตร อี โว ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาล็อกอินนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็คือล็อกอินได้แล้วนะครับน้องๆก็วันนี้นะครับเนาะเราก็จนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาในเกมทุกวันนะครับเนาะก็สามารถเข้ามารับของตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าวันไหนที่ไม่ได้เข้ามานะครับน้องๆก็ถือว่าวันนั้นนะครับจะพลาดไปเลยนั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าวันนั้นจะไม่ได้รับของไปเลยนะครับเนาะถ้าพลาดบัตรเพชรนะครับน้องๆก็พลาดบัตรเพชรไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันถ้าไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับน้องๆก็เสียสละเวลาประมาณหนึ่งนาทีเข้ามารับของก่อนก็ได้นะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับน้องๆก็คือไม่ได้ทำสังหารศัตรูนะครับเนาะไม่ได้ทำ damage อะไรทั้งนั้นเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาล็อกอินก็รับไปเลยรับแบบฟรีๆนะครับเนาะรับได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรเพชรบัตรปืนบัตร อีโว ฟรีๆนะครับน้องๆก็สามารถเล่นได้นะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็สำหรับสายฟรีนะครับน้องๆเออก็สายเติมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับน้องๆเราก็ กิจกรรมที่น้องๆอยากรู้ที่สุดนะครับน้องๆก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากให้พี่สอนหาโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพี่สามารถสอนหาได้นะครับเนาะแต่พี่ขอบอกก่อนเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไม่ใช่กิจกรรมสายฟรีนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะลงไปเก็บโทเค็นแล้วก็มาแลกตรงนี้นะครับน้องๆก็คือไม่ใช่นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าเขาจะให้ซื้อโค้ดนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรม ดี แท็ก นั่นเองนะครับเนาะ ดี แท็ก นะครับเขาได้เอาโค้ดมาขายนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็โค้ดหนึ่งนะครับถ้าตีเป็นเงินนะครับน้องๆก็ประมาณ สิบห้า บาทนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้นะครับน้องๆเราก็สามารถเอาโค้ดไปใส่ได้นะครับเนาะแล้วก็ในโค้ดนะครับจะมีกล่อง เอ เค นะครับเนาะก็คือในนั้นนะครับจะมีกล่อง เอ เค จะมีบัตรเพชรนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเหรียญกรอย่อนะครับน้องๆไม่ใช่เหรียญกรอย่อนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเหรียญโทเค็นนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเหรียญตัวนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในนั้นก็มี เอ เค ด้วยนะครับเนาะก็โค้ดหนึ่งนะครับน้องๆก็คือถ้าตกเป็นเงินนะครับก็ประมาณโค้ดหนึ่งสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนกล่องมานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ากล่องมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือ เอ เค ตัวนี้นะครับเนาะก็ได้จริงๆนะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้โทเค็นตัวนี้นะครับก็คือแบบว่าไม่มีนะครับเนาะตาม map หรือว่าตามกิจกรรมนะครับน้องๆไม่มีแน่นอนนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้โทเค็นตัวนี้นะครับต้องได้ซื้อโค้ดนะครับน้องๆจากกิจกรรม ดี แท็ก นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าพี่เห็นน้องๆหลายคนนะครับเนาะมาคอมเมนต์นะครับว่าสอนหาโทเค็นหน่อยนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามันจะสอนหายังไงนะครับเนาะเพราะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับได้เติมเอานะครับน้องๆเพราะว่าโทเค็นตัวนี้ไม่มีตาม map นะครับเนาะจะหาจากไหนก็ไม่ได้นะครับน้องๆก็คือทักไปถาม Garena ได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้โทเค็นตัวนี้จริงๆนะครับเนาะก็ทักไปได้เลยนะครับน้องๆเพจ ดี แท็ก นะครับเนาะตอนนี้เขาขายอยู่นะครับน้องๆก็คือโค้ดหนึ่งสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาแจกละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้จริงๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ เค Dragon หรือว่า Blue Dragon ตัวนี้นะครับน้องๆเออก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้จริงๆนะครับน้องๆเฉลี่ยนะครับเนาะถ้ากล่องหนึ่งเราได้หนึ่งอันนะครับน้องๆก็คือประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับเราก็ได้ skin ปืน เอ เค ตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คุ้มอยู่นะครับเนาะคุ้มกว่าแบบว่าเราจะไปสุ่มนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคุ้มกว่าแบบว่าเราจะไปสุ่มแบบว่าตู้ที่มันอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้เริ่มขายแล้วนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าซื้อมาแล้วใส่โค้ดไม่เป็นนะครับน้องๆก็คือคลิกเข้ามาได้เลยนะครับเนาะขั้นแรกให้คลิกเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับน้องๆเราก็คลิกเข้ามาตรงประกาศนะครับเนาะเราก็เลื่อนหาคำว่าแลกไอเทมโค้ดนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะส่วนหน้าตาของมันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าได้โค้ดมาแล้วนะครับน้องๆก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะส่วนกล่องของมันนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูเลยละกันนะครับเนาะส่วนกล่องที่แบบว่าเราจะได้มานะครับน้องๆ นี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับเนาะที่เราจะได้มานะครับเนาะเราก็สามารถไปเปิดได้นะครับเนาะกล่องตัวนี้นะครับก็จะเข้าในห้องแต่งตัวอัตโนมัติเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับน้องๆก็คือจะเข้าในห้องแต่งตัวอัตโนมัติเลยนะครับก็สามารถไปเปิดแล้วก็ไปแลก skin ปืนได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงไปซื้อแล้วนะครับบางคนก็ไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าทาง ดี แท็ก นะครับเนาะตอนนี้ได้ขายอยู่นะครับน้องๆเออก็เป็นกิจกรรม ดี แท็ก นะครับเนาะพี่มาสอนหาแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะอยากได้โทเค็นนะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไม่ใช่กิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็บอกเท่านี้นะครับน้องๆเพราะว่าบางคนยังไม่เข้าใจนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเรื่องกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแต่ถ้าน้องๆอยากได้จริงๆนะครับเนาะก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยละกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำการไปซื้อให้แล้วก็มาแจกให้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้ามีคนขอมาเยอะนะครับน้องๆพี่ก็จะแจกให้เลยละกันนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆสำหรับสายฟรีนะครับเนาะก็มีกิจกรรมฟรีเหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะฉลองครบรอบสี่ปีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับอยากได้ skin กีตาร์นะครับน้องๆแล้วก็อยากได้ชุดฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้แจกตัวละครฟรีๆด้วยนะครับน้องๆแล้วก็มีทางด้านของผนึกคริสตัลด้วยนะครับที่เราจะได้รับฟรีๆคนละหนึ่งก้อนนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นการฉลองครบรอบสี่ปีได้ skin รถฟรีๆยกเซิร์ฟได้ทุกคนด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีกล่องพิเศษด้วยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรนะครับเนาะบัตรปืนด้วยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ Edit Pass นะครับน้องๆที่แบบว่าจะแจกหรือเปล่านะครับเนาะตอนนี้นะครับรอลุ้นอยู่นะครับเนาะว่าจะแจก Edit Pass หรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับน้องๆก็คือในส่วนของโปรไฟล์นะครับก็น่ารักมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้ซุดนะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะก็เป็นวันที่ยี่สิบนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ตัวละครนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครทีว่านะครับเนาะที่โกงมากๆเลยนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้ผนึกคริสตัลนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากได้ skin รถนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรก็รอได้เลยนะครับเวลาตามนี้นะครับน้องๆเราก็วันเวลาก็น่าจะตามนี้เลยนะครับเนาะน่าจะไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้ของ rare ๆนะครับเนาะทางเกม Garena Free Fire ก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนหาโทเค็นแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าสงสัยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้หาได้จากไหนหาได้อะไรนะครับเนาะเราก็แลก skin ปืนยังไงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะไม่ใช่ของฟรีนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าอยากได้โทเค็นนะครับต้องไปซื้อเอาโค้ดนะครับเนาะแล้วก็ในโค้ดนะครับจะมีกล่องนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในกล่องนะครับเนาะจะมี เอ เค ด้วยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับน้องๆแล้วก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า ชอบแล้วโดนใจนะครับน้องๆก็คือปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะก็สามารถลงไปกดได้นะครับน้องๆคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะพี่ขอสักสามร้อยไลค์ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็ขอมาได้เลยนะครับน้องๆอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย